สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับทดสอบงานลูกค้านะครับ TBE นะครับ12 โวลต์ 3,000 วัตต์นะครับ พอดีได้ test เครื่อง 12 โวลต์นะครับก็เลยจะมาให้ดู power supply นะครับที่ผมใช้ test เครื่อง 12 โวลต์นะครับเวลา test โหลดผมก็มักจะ test โหลดประมาณ 1,000 วัตต์หรือ 1,000 กว่าวัตต์อะไรอย่างนี้นะครับทีนี้ power supply ที่จะมาจ่ายให้ระบบ 12 โวลต์ถ้าจะ test โหลด 1,000 วัตต์ขนาดนั้นกระแสนะครับค่อนข้างที่จะใช้สูงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้ดูว่าผมใช้ตัวไหนในการทดสอบนะครับ นะอันที่จริงก็เพิ่งทำเสร็จนะครับ power supply ตัวนี้นะครับนะที่จริงนะครับมันเป็นกล่องเก่าของอินเวอร์เตอร์ รุ่นเก่านะครับผมแกะไส้ในออกหมดแล้วนะครับแล้วก็ยัด switching นะครับ12 โวลต์ 200 แอมป์เข้าไปด้านในนะครับ switching ตัวนั้นคือ switching ตัวที่ผมเคยรีวิวการโมหรือว่ารีวิวการใช้งานไปแล้วนะครับตัวที่ผมได้มานะครับ เดี๋ยวจะเอาซากมันให้ดู นี่ นะครับก็คือตัวนี้นะครับนี่เห็นไหม12 โวลต์ 200 แอมป์นะครับผมได้โมเป็น 14 โวลต์แล้วนะครับกระแสคงเดิมนะครับตัวนี้จ่ายได้ เกือบ200 แอมป์เต็มนะครับแต่ผมไม่เคย test ถึง 200 แอมป์หรอกนะครับ100 กว่าแอมป์เคย test มาแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับนะเห็นไหมผมก็แกะไส้ในเนี่ยนะครับแล้วก็ยัดเข้าไปในเคส เจ้าตัวนี้นะครับก็แค่นั้นเองนะครับตอนแรกอาจจะทำลักษณะดีๆหน่อยซื้อเคส ซื้อกล่อง power amp มาทำดีๆแต่คงไม่มีเวลาทำแน่ๆก็เลยนะครับมีอะไรอยู่ก็จับยัดเข้าไปนะครับมีกล่อง อินเวอร์เตอร์เก่าก็จับ switching ยัดเข้าไปนะครับแล้วก็ทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมก็นี่ติดมิเตอร์ DC เข้ามาเห็นไหม14 โวลต์นะครับอันนี้มิเตอร์ AC ตัวเก่านะครับก็ต่อร่วมด้วย ตัวนี้วัด AC นะครับ200 กว่านะครับตอนนี้กลางวันไฟดีนะมา200 กว่าแต่ตอนเย็นเหลือ100 กว่านะครับแย่มากนะ ก็ไม่มีอะไรยัดเข้าไปก็ต่อ output ออกมาแค่นั้นเองนะครับสวิตช์เปิดปิดนะครับ หลายคนคงยังงงว่าสวิตช์ทำไมตัวเล็กนิดเดียวนะครับเครื่องเป็นพันวัตต์ที่จริงผมไม่ได้ต่อผ่านสวิตช์ตัวนี้โดยตรงสวิตช์ตัวนี้เอาไปขับรีเลย์อีกทีนึงรีเลย์ก็ไปต่อ AC อีกทีนึงนะครับนะเพราะฉะนั้นก็อย่าดราม่าว่าทำไมสวิตช์เล็กจังนะครับมันถ้าสวิตช์ตัวนี้เลยมันไม่สามารถรองรับกระแสได้อยู่แล้วนะครับนะก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนี่ก็มี output ออกมาต่อใช้งานนะครับผ่านเบรกเกอร์ DC ตัวหนึ่งนะครับ150 แอมป์นะครับนะ นี่นะครับ นี่ตัวนี้ก็ซื้อไว้ใช้งานนะครับนานแล้ว นะครับ นี่โอเคทีนี้ นะครับพูดถึง supply ไปแล้วทีนี้มาทดสอบเครื่องกัน ในตอนที่ ผม test load ประมาณ 1,000 วัตต์เดี๋ยวจะมาจับกระแสให้ดูนะครับว่ามัน กินกระแสสักกี่แอมป์นะครับเปิดเครื่อง นี่นะ โหลดขึ้นไปแล้วเพิ่ม ปึ๊บ นี่ โหลดก็ประมาณ900กว่าเกือบ1,000 วัตต์นะครับก็คิดซะว่า1,000 วัตต์แล้วกันนะครับนี่เห็นไหม เราจะมาดูกระแสฝั่ง DC กันนะครับพอดีว่าตัวนั้นผมไม่ได้ติด ชั้นกระแสไว้นะครับไม่ได้วัดกระแสแต่เดี๋ยวสั่งมาอยู่ นะครับ ใช้ตัวนี้วัดแล้วกันนะครับ นี่เห็นไหม กินกระแสไป80กว่าแอมป์นะครับ test load ประมาณนี่900กว่าวัตต์980 990 วัตต์ กินกระแสไป80กว่าแอมป์เห็นไหมนะครับ ถ้ากระแสขนาดนี้นะครับไม่มี power supply ตัวไหนของผมทำงานได้แน่นอนนะครับก็เลยใช้ตัวนั้น นะกินกระแส80กว่าแอมป์นะครับหลายคนคงเข้าใจว่ากินกระแสเยอะขนาดนี้มันต้องเปลืองไฟแน่ๆมันต้องกินแบตแน่ๆแต่ที่จริงมันไม่ใช่นะครับ ระบบ12โวลต์นะครับแรงดันต่ำมันกินกระแสเยอะก็จริงนะครับแต่ คำนวณเป็นวัตต์แล้วมันจะใกล้ๆเคียงกันกับระบบใหญ่นะครับความหมายก็คือระบบ48โวลต์อาจจะกินแค่1ใน4ของเจ้าตัวนี้นะครับอาจจะกินแค่10กว่าวัตต์นะครับนะ10กว่าวัตต์หรือ20กว่าวัตต์อะไรอย่างนี้พูดผิด กิน20กว่าแอมป์นะครับไม่ใช่วัตต์นะ อาจกระแสณขณะนี้ที่ test load เท่ากัน 1,000 วัตต์อาจจะกิน20กว่าแอมป์นะครับถ้าระบบ48โวลต์แต่ระบบ12โวลต์จะกินกระแสขึ้นไปถึง80กว่าแอมป์นะครับมันไม่ได้แปลว่ามันกินไฟกว่านะครับมันไม่ได้แปลว่ามันกินไฟกว่าแค่กระแสเยอะกว่าเนื่องจากว่าแรงดันมันต่ำนะครับจำเป็นต้องดึงกระแสสูงเพื่อให้แรงดันและกำลังวัตต์ที่ออกมามันออกได้เต็มนั่นเองนะครับครับอย่างที่บอกนะระบบ12โวลต์ก็ไม่ต้องไปน้อยเนื้อต่ำใจนะครับ มันไม่ได้ด้อยกว่าชาวบ้านแต่เราต้องเหนื่อยกว่าชาวบ้านนิดนึงนะครับสายก็ต้องเส้นใหญ่หน่อยนะครับเบรกเกอร์ต้องทนกระแสเยอะนะครับระบบต้องเปลืองกว่าชาวบ้านนะครับเนื่องจากว่าระบบ12โวลต์ถ้ากำลังวัตต์สูงๆมันจะกินกระแสเยอะเพราะฉะนั้นสายเราจำเป็นต้องเส้นใหญ่ใหญ่กว่านี้ยิ่งดีนะครับเพราะฉะนั้นเขาถึงไม่แนะนำนะครับถ้าระบบ12โวลต์ให้ใช้แค่ไม่เกิน 2,000 วัตต์หรือประมาณ 2,500 วัตต์เต็มที่นะครับก็ประมาณนั้นเองนะครับถ้าใช้ดันถึง 3,000 วัตต์ 5,000 วัตต์อย่างนี้นะครับระบบมันจะค่อนข้างที่จะสูญเสียเยอะไปกับ แรงดันตกคร่อมภายในสายแล้วก็เป็นความร้อนนะครับเนื่องจากว่า สายมันต้องทนกระแสเยอะมันจะสูญเสียไปในรูปแบบของแรงดันตกคร่อมในสายกระแสตกคร่อมนะครับกลายเป็นความร้อนนะครับมันก็สูญเสียเยอะนะครับทำให้ระบบ 12 โวลต์ไม่ควรที่จะใช้กำลังวัตต์ที่เยอะมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับส่วน power supply ที่ทำก็ปกตินะครับใช้งานได้ดีนะครับก็ใคร เอาไปเป็นแบบอย่างหรือไปเป็นแนวทางได้นะครับผมก็ทำง่ายๆเรียบๆง่ายๆแค่นี้เองนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ